สวัสดีครับชิวชีวาครับอ้ำครับ
สวัสดีครับ อ้วนนะครับ
ครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา
นวด
ที่
เห็นไหมอ้ำบ่นเมื่อย
<laughs> ไม่ใช่ร้านนวดครับ
อ๋อไม่ใช่
เราพามากินส้มตำนะครับที่ร้านลาบยโสนะครับ
ครับ ครับย่านพระรามสองนะครับอันนี้
ใช่พิกัดนี้ครับอยู่ตรงนี้เลยครับข้างๆโรงพยาบาลบางมดนี่เองนะครับ
ใช่เลย
ก็ตอนนี้นะครับก็ สำหรับคนที่ชอบแบบความแบบเป็นอีสานนะแล้วก็จะมีพวก่เนื้อย่างนะครับ
ใช
แล้วก็พวกอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับพวกส้มตำต่างๆ ก็ครบเลยร้านนี้นะครับสดสะอาดแล้วก็ราคาประหยัดด้วยครับ
ก็ถ้าตามมาก็ลงที่ป้ายรถเมล์บางมดได้เลยนะครับผม
ได้เลยครับงั้นไปชิมกันเลยนะไปกัน
ครับผม
อันนี้เป็นเมนูของลาบยโสครับ โทรสั่งได้นะครับแถวบางมดนี่เองนะครับ หมูจุ่มก็สองร้อย ก็เนื้อยงเนื้อย่างนะครับนมหมูย่าง ลาบเนื้อลาบหมูลาบก้อย ตำปูปลาร้านะครับ มันเด็ดตรงที่ตำปูปลาร้า นี่แค่นี้ครับเดี๋ยวมาดูเมนูอาหารกัน
คอหมูย่างนะครับผม
อันนี้อะไรข้าวหมูย่างใช่ป่ะ
ใช่แล้วดูดิความฉ่ำ
อ่า อ่าฮะ
จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนึง โอเค
รสชาติเป็นไงบ้าง
ฉ่ำมากจุยซี่มาก
อืมอ่ะต่อไปด้วย
อันนี้ลองเนื้อมั่ง
อันนี้คืออะไรเนื้อ
อันนี้น่าจะเป็นเสือ ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะ
อ่า อ่าฮะ
ไม่มีใครตอบกลับให้เลยเสือร้องไห้นะครับ
อ่ะ
เป็นเนื้อย่าง
มีคนดูว่าอ้วนจะมือสั่นครับ
จิ้มหน่อยนึง มันตื่นเต้นไงเฮ้ย เหนียวนิดนึงแต่ว่าฟังเคี้ยวได้เผื่อไม่เหนียวมากครับ
มันก็สไตล์เนื้อย่างหมูหมูเอ้ยเนื้อย่างใช่ป่ะ
อร่อย ของเนื้อ ใช่ครับ
อ่า
ใช้ได้เลย ต่อที่ไส้ย่างนะครับผม อืม หนุบหนับนะครับเขา
เป็นไงบ้าง
ไม่มีกลิ่นคาวนะ
ใช่ร้านนี้เด็ดครับ
ใช่ได้เลยครับ
สายยางนี้ต้องรีบมานะครับเพราะว่า
อ่าหมดเร็ว
ของหมดเร็วใช่ใช่
อ่า ต่อมานะครับมาลองปากเป็ดย่างกันบ้างเนาะ
อ่าปักเป็ดทอดก็
อ๋ออันนี้ทอดใช่ใช่นี่เขาทอด ลองนะ
ยังไง
เดี๋ยวลองแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนเนาะ
อ่าใช่โอ้นี่ก็คือร้อนๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างตอนนี้มันเป็น ส่วนที่กรอบๆที่สุดใช่ป่ะ
กรอบครับกลิ่นเหมือนเขาหมักมาดีมาก
อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวลองแบบจิ้มบ้าง
น้ำจิ้มนี่คือเด็ดเลยนะครับ
ใช่ครับ อืม กินกับน้ำจิ้มก็เข้ากันครับ
อ่ามันก็คืออร่อยอีกแบบหนึ่งนั่นเองใช่ป่ะมันก็ต่างกันแต่ว่าจริงๆก็กินปกติได้ไม่ต้องจิ้มก็ได้ก็อร่อยอยู่แล้ว
ดีเลย ใช่ กินได้ทั้งไอ้นี่เลยเนาะ มาลองเมนูแบบตำๆกันบ้างนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะเพราะว่ามันเป็นตำซั่ว
ใช่ครับ ใช่อันนี้เป็นตำซั่วปลาร้านะ
ปลาร้า ใช่
นี่นะครับเป็นขนมจีนนะ
ใช่คือคือคือตรงนี้มันเป็นขนมจีนครับ
อืม
ยังไงบ้าง
กลิ่นปลาร้าเขาเขา ไม่แรงมากเนาะกลิ่นแต่ว่ากลิ่นหอมดีครับอันนี้มาลองปู
เดี๋ยวเราดูปูนะครับ ปูที่นี่เป็นทีเด็ดเลยนะเป็นปูเค็มนะ
ใช่
ทุกคน
อืม ปูดีมาก
ใช่อันนี้เป็นปูเค็มเพราะว่าถ้าเกิดร้านไหนที่ชอบกินแบบ
ที่นี่
ปูเค็มนะต้องร้านนี้เลยเนาะแนะนำเลยครับ
นะครับ
กับ
แล้วก็
ตำซั่ว
นี่ไหม
ปูปลาร้าแล้วก็
ก็คือ อันนี้จะเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะต่างกันที่เส้นนะครับ
ใช่
นี่จะเป็นเส้นมะละกอเนาะ
อันนี้คือตำปูปลาร้าทั่วไปครับแต่ลองชิมสักคำหนึ่ง
ใช่ อืม ผมว่าถ้าเกิดคนชอบส้มตำแนวปลาร้านะต้องต้องลองมาร้านนี้ดูนะครับ
ใช่คือสะอาดแล้วก็หอมด้วยแล้วก็ปูเขาที่เด็ดเลยปูเค็มครับว่าคือแบบถ้าคนชอบปูเค็มเนี่ยต้อง
ใช่ ใช่เลย
ต้องแบบร้านนี้เลย
ใช่ ต้องมาลองต้องมาลอง
ใช่
แต่ก็ปากเป็ดนะปกติคนที่กินปากเป็ดเนี่ยจริงๆมันกินได้ทั้งอันเลยนะครับ
ใช่ใช่ตรงส่วนนี้ตรงส่วนปลาย
อืม กรอบสุดยอดเลยครับ
ใช่ส่วนปลายนี่คือทีเด็ดเลยนะส่วนปลายตรงตำแหน่งไหนเดี๋ยวให้อ้วน
ใช่ จะเป็นตรงนี้
แนะนำเพื่อนๆหน่อยเอาตัวจริงๆก็ได้
ตรงนี้นะ
ส่วนปลายคือส่วนนี้ครับมากล้องกล้องไม่โฟกัสแป๊บหนึ่ง เออส่วนนี้ครับ ใช่ตรงนี้กินได้ทั้งอันเลยอ่าบล็อกเกอร์ด้วย
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง อื้อหือ ดีมากสำหรับคนไม่เคยลองปากเป็ดมาลองนะ
โอเค
ทีเด็ดอีกอย่างของที่นี่นะครับก็จะเป็นหมูจุ่มนะเดี๋ยวลองมาดู
อันนี้ อ่า
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะ ประมาณนี้
อันนี้หมูเขาหมักมาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ หย่อนลงไปอย่างนี้เลย
อันนี้ก็ใช้ความแบบเวลาแป๊บเดียวครับก็หมูก็จะสุกขึ้นมานะครับ
ใช่
อันนี้คือหมูจุ่มที่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรา ให้อ้วนชิมกันนะ
เดี๋ยวว่าจะชิมมานะครับ
นี่เป็นหมูจุ่มที่เมื่อสักครู่นี้ได้ลวกมานะครับแล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มหมูจุ่มจะเป็นน้ำจิ้มคนละจิ้มน้ำจิ้มกันใช่ปะ
ชิมกับน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วไหม
คนละน้ำจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้เป็นน้ำจิ้มหมูจุ่ม
ลองนะครับ โอ้โห นุ่มหอม
ใช่อันนี้คือทีเด็ดเลยครับราคาดีมากอีกสักชิ้นหนึ่ง
ชิ้นนึงนะ
จิ้มแบบเด็ดๆให้หืมใครที่ดูตอนคืนนี้ก็ ต้องบอกนะทีเด็ดนะ
ใช่ถ้าใครดูอยู่ตอนก่อนนอนก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่
อีกคำนะครับ อืม
เกินบรรยายนะ
นุ่มจริง หมักดีมากครับ
ใช่นุ่มมาก โอเค
มาลองตำข้าวโพดกันบ้างนะครับ
ครับอันนี้ตำข้าวตำข้าวโพดนี่คือมันจะออกแบบรสชาติ
เหมือนตำไทยนะจริงๆครับ
เอ่อ
เกวันชิมมาแล้ว
ก็คือต่างกันที่ว่าเส้นมะละกอไม่ได้ใส่แต่ว่าใส่ข้าวโพดแทน
ใช่ครับลอง รสชาติก็จะแบบเปรี้ยวหวานนะครับผสมกัน
อ่าก็คือไม่ได้แบบเค็มอะไรมากนะครับก็คือ
อร่อยเลย
อร่อยเลยทีเดียว
ใช่
อ้วนแต่แต่ว่าฟันฟันเนี้ยฟันอ้วนอ่ะเหมือนข้าวโพดเลยนะ
หมายถึงว่าเลี้ยงสวยใช่ไหมพี่อำ
เหลือง
โอ้ว่าไปนั่น
เดี๋ยวเราเขาพอดีฟันคู่ฟันนี่ โอ้โหยิ้มนี่ แยกแยะไม่ออก
เสียหมด
ต่อเล่นนะครับ
อืม
แต่อร่อยฮะ
สุดยอดครับ
เออ คือเด็กๆก็กินได้นะร้าน
ใช่
คือเมนูเนี้ย
ใช่ ไม่เผ็ด
ใช่
โอเคครับอิ่มเรียบร้อยแล้ว
ใช่อิ่มมากครับสำหรับเมนูอีสานนะครับทั้งส้มตำแล้วก็เนื้อย่างต่างๆเนอะ
ลาบอะไรพวกนี้ครับ
ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านลาบยโสนะครับก็มีเมนูแนะนำมีอะไรบ้างนะอ้วน
ถ้าที่อ้วนกินเลยนะก็จะเป็นคอหมูย่างนะครับเนื้อย่างแล้วก็ไส้ย่างปากเป็ดประมาณนี้นะ
อ่า ใช่ อ่า
ย่างๆนะ
แล้วก็ในส่วนของส้มตำนะครับพวกตำซั่วตำปูปลาร้าพวกนี้เด็ดหมดเลยแล้วก็ไอ้ส่วนของปูนะเป็นที่ร้านนี้ครับเป็นปูเค็มนะครับก็ใครที่ชอบแบบปูเค็มนะก็คือห้ามพลาดเลยนะบางร้านครับเป็นปูจืดก็อีกแนวหนึ่งแต่ร้านนี้ปูเค็มแน่นอนครับ แล้วก็หมูจุ่ม
ใช่หมูจุ่มก็เด็ดเหมือนกันนะครับซดน้ำร้อนๆ
ใช่โดยรวม โดยรวมนั้นเนี่ยคือดีนะสดสะอาดแล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบ หิวหน่อยนะก็อาจจะต้องเผื่อเวลานิดนึงเพราะว่าเขาทำสดๆตรงนั้นเลยเนาะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะในการที่รออาหารนิดนึงนะครับ
ครับร้านเขาก็จะเปิดประมาณช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงเป็นต้นไปนะถึงประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มเลยนะครับผม
ใช่ ราคาประหยัดด้วยนะครับก็แนะนำกันนะครับพิกัดนี้เลยครับตรงโรงพยาบาล
บางมดนะครับผม
บางมดนะครับใกล้ๆนี่เองครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับจะพาไปชิมไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันได้ที่ช่องชิวชีวานะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์กด
ติดตามด้วยนะครับผม
ใช่ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับ